Everything changes.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านด่านจันทร์ ดิฉันนางสาวณัฐพรลักษณาวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ ขอนำเสนอนโยบาย สี่ กลยุทธ์ สิบหก จุดเน้น ของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง
ก่อนที่เราจะไปชมนโยบาย สี่ กลยุทธ์ สิบหก จุดเน้น เรามารู้จักกับโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ของเรากันก่อนนะคะ
โรงเรียนบ้านด่านจันทร์ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลนิยมชัย อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี เป็นโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับบริจาคที่ดินจำนวน ยี่สิบสอง ไร่จากนายเลิศอาสาทอง เพื่อใช้ในการปลูกสร้างอาคารเรียน
โรงเรียนบ้านด่านจันทร์ โรงเรียนแห่งชีวิต อัตลักษณ์โรงเรียน บรรยากาศดี มีความรัก ตระหนักเรียนรู้ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสยโย ปัญญามีค่ากว่าทรัพย์ สีประจำโรงเรียน สีเทาและสีแดง สีเทาหมายถึงปัญญาและความคิด สีแดงหมายถึงพลัง อำนาจ ความรักในการทำความดี เมื่อนำมารวมกันจะหมายถึง การดำเนินชีวิตโดยใช้พลังอำนาจแห่งความรักและความดีเป็นเครื่องนำทาง บุคลากรของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ นายพิพัฒน์ทองเผือก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ คุณครูพิสันแก้วประเสริฐ คุณครูดวงจันทร์กาละ คุณครูณัฐพรลักษณาวงศ์ คุณครูรัชตะแจ่มใจ คุณครูสิรินันทาเมืองสิริ คุณครูสุปราณีลมสูงเนิน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน คุณครูละวีวรรณอัมพวา เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวกนกวรรณหนูประชุม และคุณครูพิเศษสอนวิชาภาษาอังกฤษ คุณครูอนุสราทองเผือก
เนื่องจากสภาพชุมชนของบ้านด่านจันทร์อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และมีปัญหาเรื่องยาเสพติด ทำให้ผู้ปกครองและนักเรียนให้ความสำคัญกับการศึกษาน้อยมาก ซึ่งในปัจจุบัน โรงเรียนผู้ปกครองและชุมชนได้ร่วมมือกันแก้ปัญหา จนทำให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ
นโยบายของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ คือการสร้างคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานด้วยความรัก วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ โรงเรียนบ้านด่านจันทร์เป็นโรงเรียนสร้างคนดีให้มีความสามารถ อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น และมีความรัก พันธกิจและเป้าหมายของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ สนองตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง มีทั้งหมด เจ็ด ข้อ คือ หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถ ความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน สาม พัฒนาศักยภาพและคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ สร้างโอกาสความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำให้กับผู้เรียนทุกคนได้รับการบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ห้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพ หก จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน เจ็ด ปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาทุกระดับ และจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนามุ่งสู่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แนวทางการดำเนินงานตามนโยบาย สี่ กลยุทธ์ สิบหก จุดเน้นของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์
เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ จึงได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ตามนโยบาย สี่ กลยุทธ์ สิบหก จุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต สอง ดังนี้ค่ะ
กลยุทธ์ที่ หนึ่ง พัฒนาองค์กรให้พร้อมบริการ จุดเน้นที่ หนึ่ง Resource Office เป้าหมาย โรงเรียนจัดอาคารสถานที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการ Resource School จุดเน้นที่ สอง e-Office เป้าหมาย โรงเรียนสามารถติดต่อสื่อสาร ประสานงาน สืบค้นข้อมูลได้ถูกต้องและทันต่อสถานการณ์ โครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการส่งเสริมและพัฒนางานสารบรรณ จุดเน้นที่ สาม เครือข่าย องค์กร หน่วยงานสร้างสรรค์โรงเรียน เป้าหมาย โรงเรียนมีเครือข่ายทางภาครัฐ เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอย่างน้อย ห้า หน่วยงาน โครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการระดมทรัพยากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ สี่ เพิ่มโอกาสทางการศึกษา เป้าหมาย หนึ่ง เร่งรัดให้ประชากรวัยเรียนอายุ หกถึงสิบสี่ ปีที่ยังไม่ได้เข้าเรียนให้ได้รับการศึกษา สอง รณรงค์ให้ประชากรวัยเรียนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี เข้ารับการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือสายอาชีพ สาม ดูแลเฝ้าระวังนักเรียนที่มีแนวโน้มออกกลางคัน ให้เรียนต่อเนื่องจนจบการศึกษาภาคบังคับ โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการขยายโอกาสทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ สอง พัฒนาวิชาการเพื่อการเรียนรู้ จุดเน้นที่ ห้า ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ เป้าหมาย ครูผู้สอนนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยไปใช้ในการเรียนรู้ โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้สู่ยุค สี่จุดศูนย์ จุดเน้นที่ หก พัฒนากระบวนการคิด เป้าหมาย ครูพัฒนาตนเองให้เกิดทักษะกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ และมีคุณภาพ ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้ จนส่งผลต่อผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิดตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษา โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการพัฒนากระบวนการคิดแบบมีวิจารณญาณ จุดเน้นที่ เจ็ด พัฒนาการอ่านการเขียน เป้าหมาย นักเรียนทุกคนของโรงเรียนได้รับการพัฒนาการอ่านการเขียนตามเป้าหมายดังนี้ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม ต้องอ่านออกเขียนได้และเมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ต้องอ่านออกและเขียนได้ทุกคน สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก ต้องอ่านคล่องเขียนคล่อง และเมื่อเด็กจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ต้องอ่านคล่องเขียนคล่องทุกคน โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการอ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียว จุดเน้นที่ แปด ห้องเรียนคุณภาพ เป้าหมาย โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมการจัดห้องเรียนคุณภาพ โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการ Smart Classroom จุดเน้นที่ เก้า ห้า เรื่องประเทืองปัญญา เป้าหมาย ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองอย่างน้อยปีละ ห้า เรื่อง เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปรับปรุง พัฒนางานให้บังเกิดผลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ สิบ หนึ่งคน หนึ่งปี หนึ่งนวัตกรรม เป้าหมาย ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้ศึกษาค้นคว้าและจัดทำนวัตกรรมที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ นำมาใช้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ประสบผลสำเร็จ อย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องต่อปี โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ จุดเน้นที่ สิบเอ็ด ครูมืออาชีพ เป้าหมาย ครู ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ภายในความรับผิดชอบของสถานศึกษา ผ่านเกณฑ์การประเมินเพื่อรับรางวัลครูมืออาชีพเสมาทอง โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการ Smart Teacher จุดเน้นที่ สิบสอง คุณธรรมนำความรู้ เป้าหมาย ครูได้จัดการศึกษาหรือจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตและการเรียนรู้สอดแทรกในกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการคุณธรรมนำความรู้ จุดเน้นที่ สิบสาม พัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล เป้าหมาย เสริมสร้างศักยภาพของโรงเรียน โดยการเทียบเคียงหรือวัดระหว่างโรงเรียนของตน กับโรงเรียนหรือองค์กรชั้นนำอื่นๆ เพื่อพัฒนาไปสู่มาตรฐานสากล และมีมาตรฐานคุณภาพการศึกษาที่เหนือกว่า โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการพัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล จุดเน้นที่ สิบสี่ สร้างจุดขายที่แตกต่าง เป้าหมาย โรงเรียนสร้างจุดขายที่แตกต่าง โดยการพัฒนาภาระงานของโรงเรียน ให้ได้มาตรฐาน มีจุดเด่น เกิดประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับ มีเป้าหมาย โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการด่านจันทร์ปันรัก จุดเน้นที่ สิบห้า ดำรงคุณภาพอย่างยั่งยืน เป้าหมาย ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาทุกแห่ง มีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และสามารถดำรงคุณภาพให้อยู่ได้อย่างยั่งยืน โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการดำรงคุณภาพอย่างยั่งยืน จุดเน้นที่ สิบหก เอส บี เอ็ม หรือ School Based Management เป้าหมาย โรงเรียนมีรูปแบบบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานที่มีความเข้มแข็งและมีอิสระ โดยมีโครงการของโรงเรียนที่จะดำเนินการคือ โครงการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ส่วนกิจกรรมที่เป็นปีทอง ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองได้กำหนดไว้ให้ดำเนินการประกอบด้วย หนึ่ง ปีทองของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง ปีทองของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สาม ปีทองของการนิเทศภายใน สี่ ปีทองของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และ ห้า ปีทองของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระหลัก สี่ กลุ่มสาระ ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งทางโรงเรียนก็จะดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองต่อไป การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต หรือการอ่านคล่องเขียนคล่อง ในปีนี้ทางโรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมรองรับมากมาย ตามที่อยู่ในนโยบาย สี่ กลยุทธ์ สิบหก จุดเน้น ในรอบปีที่ผ่านมา โครงการ Best Practice ของโรงเรียนบ้านด่านจันทร์ ที่โรงเรียนมองว่าดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด นั่นคือ โครงการร่วมใจบวรเอื้ออาทรศิษย์รัก โดยยกระดับคุณภาพของโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้รูปแบบของบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อสร้างเสริมความเข้มแข็งในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ หรือ Mini English Program เป็นปีแรกที่ทางโรงเรียนจะเข้าร่วมโครงการ เนื่องจากทางโรงเรียนไม่มีครูเอกภาษาอังกฤษโดยตรง ทางโรงเรียนจึงได้เตรียมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาอังกฤษมาช่วยดูแล ส่วนการดำเนินการนั้น ทางโรงเรียนก็จะรอทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองว่าจะให้ดำเนินการอย่างไร ซึ่งทางโรงเรียนก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ส่วนโครงการพิเศษที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการมาแล้วนั้น ทางโรงเรียนได้มองเห็นปัญหาส่วนใหญ่ของนักเรียน คือนักเรียนไม่ได้ทานอาหารเช้ามาจากบ้าน การเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทำให้บ่อยครั้งทำให้นักเรียนประสบอุบัติเหตุ ดังนั้นโครงการพิเศษของโรงเรียนก็คือ โครงการอาหารเช้า และโครงการด่านจันทร์ทรานสปอร์ต ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการมาแล้วหลายปี พบว่าทั้งสองโครงการเป็นที่พึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี
เพราะเด็กๆ คือคนสำคัญ เราด่านจันทร์จึงพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้พวกเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ
ความจริงของโลก มนุษย์ทุกคนล้วนไม่สมบูรณ์แบบ เด็กๆทุกคนเขามีคุณค่าในตนเอง แต่มันเป็นเพียงว่าคุณค่านั้นมันไม่สมบูรณ์แบบ เด็กเหล่านี้เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาจะเป็นคนเช่นไร ถ้าเรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเด็กได้ แล้วนำสิ่งนั้นมาวางที่ไว้ที่หัวใจของครูทุกๆคน เขาก็จะมีคุณค่าพอที่จะรับความรักความมั่นคงอย่างยิ่งใหญ่ ในบางคราวรอยยิ้มของเด็กๆ เป็นเพียงการแสดงออกภายนอกเท่านั้นเอง แต่ดวงตาของเขามันไม่ได้บ่งบอกถึงความสุขอันแท้จริง อย่าลืมว่าทุกชีวิตของคนเราเนี่ยที่เกิดมาต้องดิ้นรนพยายาม ความผิดพลาดและความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งสวยงาม เพราะมันทำให้เขาเติบโต พวกเราชาวด่านจันทร์จึงมีความเชื่อและยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของเด็กๆ เพราะเรารักพวกเขาทุกคน